ปลานิลนะ เข้าโพด เอาละ โดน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 เอาแล้ว โอ้ย โอ้ร้อนมือร้อนมือ
สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เดินทางแต่เช้าเลยนะครับ หมายที่ผมมาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบึงละหารเลยนะครับผม ผมก็จะตั้งห้างเหล็กตรงนี้เลยนะครับผม ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ติดตามผลงานของผมและครอบครัวเลยนะครับ และเข้ามาอุดหนุนสินค้าของผมนะครับ ผมการันตีว่าสินค้าที่ผมใช้เองเทสเองใช้ดีแน่นอนครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งเลยนะครับผม
ปลานิลปลานิลปลานิล โดน โดนโดนโดนโอ้ยผมคิดว่าไม่โดน โอ้โหโดนครับ ผมยิงปลาชะโดพลาดนะครับ ยิงปลาชะโดพลาดไป เห็นปลานิลไหลมา โอ้ ปลาชะโดตัวใหญ่อยู่นะโอ้ ดึงปลานิลมาก่อน ปลานิลตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ครับ น่าจะมีโลกว่าได้ครับ เดี๋ยวค่อยดึงมา ผมว่าเดี๋ยวผมมัดไว้ดีกว่านะนี่ ผมมัดไว้ดีกว่าครับ เผื่อปากลายเข้าเนาะ เดี๋ยวผมมัดไว้ข้างล่างก่อนดีกว่า ปลานิล ตัวใหญ่เลยนะ ปลานิลครับตัวใหญ่เลย ลึกข้างล่างเลย ปลานิลเนี่ยปลานิล ตัวใหญ่แล้ว เข้าผม โอ้ไม่โดน หรือว่าโดน ผมไม่มั่นใจนะว่าโดนหรือไม่โดนโอ้โดนโดนโดน คิดว่าไม่โดน คิดว่าไม่โดนนะครับนี่ โอ้ยตัวเมียยังอยู่ตัวเมียยังอยู่ เดี๋ยวผมยิงตัวเมียก่อน ตัวเมียยังอยู่ ตัวเมียยังอยู่ครับตัวเมียยังอยู่ ตัวเมียอยู่ตรงนั้นครับตัวเมีย น้ำมันใสมากครับ ตัวเมียยังอยู่ อย่างไปเด้อ ตัวเมียอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยว
ตัวเมียยังอยู่ครับตัวเมียยังอยู่ ตัวผู้อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวแดงๆเลยตัวผู้ ยังอยู่ไหมเนาะ อยู่ ตัวเมียอยู่ครับตัวเมียอยู่ ไม่ยอมขึ้นครับ เดี๋ยว เอาละ สูงนิดนึง เดี๋ยวก่อน เอาละ พอ ไม่โดนครับ ตัวผู้อยู่ข้างล่างนี่นะครับผม ตัวผู้ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว ผมว่าผมมัดไว้อ่อยก่อนดีกว่านะครับผม ครับก็ ผมยิงตัวเมียไม่โดนครับ ตัวเมียมันกลัวมันไหลไปไกลครับเนาะ ผมก็ตั้งใจแล้วแหละแต่ว่าไม่โดนครับแต่ว่าได้ตัวผู้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอามัดไว้ก่อนข้างล่างนะครับเผื่อบักลายมันเข้านะครับผม เดี๋ยวเราก็นั่งลุ้นดูต่อเลยนะครับกับวันนี้นะครับ ซึ่ง เมฆค่อนข้างเยอะนะครับทุกท่านนะ เมฆเยอะแบบนี้ครับมันจะทำให้เรามองเห็นปลานั้นค่อนข้างยากครับทุกท่าน เมฆมันค่อนข้างสะท้อนเงาในน้ำครับซึ่งไม่เหมือนกับที่เราใส่แว่นครับ เลยไม่สามารถทำให้ทุกท่านเห็นปลาเหมือนที่ผมเห็นได้ครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันต่อเลยนะครับว่าจะเป็นไงนะครับผม
อุ้ยปลาอะไรเนี่ย อุ้ยปลาอะไรนะ บอส เฮ้ย ผมไม่โดน ปลาอะไรผมไม่รู้ น่าจะเป็นปลาตะโกนะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาตะโกแน่ๆเลย ไซส์ใหญ่นะโลกว่าเกือบ2ได้ครับ เอาไม่ เราแกะปลาเลยนะ นั่งมาสักพักใหญ่นะ ไม่เจอตัวเลย ค่อยดึงมาครับผม สาหร่ายที่นี่ค่อนข้างเยอะครับ สาหร่ายเยอะจริงๆ
เสียดายตัวนั้นนะครับยิงไม่โดน ดึงไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าบักลายคงไม่เข้าแล้วแหละ สาหร่ายมาเป็นพวงเลย โอ้โห ทุกท่านครับ สาหร่ายมาเป็นพวงเลย วิดีโออาจจะนานหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับผม น้ำใสมากครับที่นี่ ยิงโคตรยากเลย ไปเดี๋ยวเราลงไปเอาข้างล่างกันเลยครับผม ผมได้ตัวแล้วนะครับ น่าจะมีเกือบ2ได้ครับตัวนี้ เกือบ2เลย ขอแกะลูกดอกก่อน ใหญ่นะครับนี่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เกือบ2ได้ครับ นี่ ตัวแดงเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเก็บปลาลุยต่อเลยครับผม เสียดายปลาตะโกนะครับตัวนั้นผมว่าน่าจะมีสัก2 โลได้นะ เสียดายมากเลยแต่ไม่เป็นไรลุยใหม่ครับผม ครับตอนนี้ฝนก็ ตกลงมาแล้วนะครับเนาะ ซึ่งช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงฤดูมรสุมครับทุกท่านครับ ก็ <laughs> อุปสรรคก็ค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าฝนมันจะหยุดหรือไม่นะครับ ถ้าฝนมันหยุดเราก็ลุยต่อนะครับแต่ถ้าฝนไม่หยุด ก็อาจจะต้องกลับบ้านครับ <laughs> ไปเรานั่งหลบฝนก่อนนะครับเนาะตอนนี้ฝนก็เริ่มแรงแล้วนะครับผม
ตัวแม่งใหญ่มาก ตรงนั้นครับ โดนเอาแล้ว โอ้ย โอ้ร้อนมือร้อนมือ โอ้ น่าจะวิ่งอยู่ตรงนี้นะนี่ โอ้โหเขียวปีเลย ผมว่านะ น่าจะอยู่ประมาณ4นะครับนี่ รู้อยู่ป่ะโอ้ยังอยู่ โอ้ดูทุกท่านดู โอ้นู่นอยู่นู่นครับ โอ้โห เดี๋ยวผมปล่อยก่อน ไม่รู้กล้องจับได้เปล่านะตรงนี้เขียวปีเลยโอ้ย ฟองเต็มตรงนั้นเลยครับนะ ฟองเต็มเลย สุดยอดมากเลยครับโอ้โหเดี๋ยวผมขอตัดฉากนี้ก่อนนะครับ เอาละครับโอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ผมหวังว่ามันคงอยู่นะครับตัวนี้ครับลายเขียวแป๊ดเลยนะ ไหลมาแบบเนียนๆเลยนะครับ พันอยู่ข้างล่างนะครับเราจะรอให้เขาหมดแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นกระสวยดูต่อสักครู่นะครับถ้าเกิดไม่ยังไงก็เดี๋ยวโอ้ยังขึ้นฟองอยู่ขึ้นฟองอยู่น่าจะอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมรอให้มันหมดแรงเดี๋ยวค่อยไปเอานะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นกระสวยก่อนนะครับผม สุดยอดนะ ตามสายก่อนนะครับ สายอยู่ข้างล่างนี่ เอาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ น่าจะมีสีบวกนะนี่ สุดยอดเลยเข้าหัวมันเต็มครับนี่ เดี๋ยวหาลูกดอกก่อน ไม่รู้ลูกดอกตรงไหนนะครับ ยิงทะลุเลยครับ ผมยิงทะลุเลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดฉากนี้ก่อนนะครับผม ผมได้ตัวมาแล้วนะครับ ดู โอ้ ใหญ่เลย ผมเห็นลูกเขียวปีเลยครับไม่รู้กล้องจับได้เปล่านะครับ ดู แผลที่ผมอัดเขาครับนี่ นี่ครับยิงเข้าหัวเต็มเลยครับนี่ โอ้โห สุดยอดเลย เราก็ได้ปลานิลใหญ่แล้วก็ได้ปลาชะโดแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับ ฝนก็หยุดแล้วก็เดี๋ยวเราก็นั่งดูต่อนะว่ามันจะมีตัว มาเพิ่มหรือไม่นะครับแจ๋ว ครับแล้วก็เราก็นั่งมาประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ ไม่เจอตัวเพิ่มเลยนะครับ ก็ผลงานของผมวันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับไม่ค่อยเจอปลานะครับ จุดนี้ก็ได้เป็นจุดที่2ที่ผมย้ายมาเลยนะครับเนาะ ก็อยากยิงเพิ่มอยู่ครับแต่ว่า มันไม่เห็นนะครับนี่ก็ถึงแก่เวลาแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยครับทุกท่าน ปลานิลที่ผมได้นะครับผมเอาเชือกมัดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมมัดไว้กับเหล็กนี้นะครับแล้วก็เอาห้อยแล้วก็ให้เขาว่ายตรงนี้นะครับ ปาด
ผมว่ามันน่าจะหลุดแถวๆนี้นี่แหละครับช่วงจังหวะที่ผม ไปเอาเจ้าปลาชะโดผมพายเรือไปผมไม่ได้เอาเขาขึ้นมาไว้บนเรือครับ แต่ไม่รู้ว่ามันหายเป็นส่วนไหนครับ เพราะว่าเราหาก็น่าจะหายากด้วยครับโอ้โห อะไรนี่ปลานิลตัวใหญ่นะครับนะ ตัวแดงแป๊ดเนี่ยตัวผู้นะ โอ้เสียดายมากเลยครับทุกท่านเอ้ย ทำไมผมสะเพร่าขนาดนี้ จริงผมมีกล่องโฟมอยู่นะครับ แต่ว่าผมตั้งใจมัดไว้เพื่ออ่อยบักลายครับ โอ้ยไม่ได้ปลานิลไปฝากคุณภรรยาแล้ว เสียบื้อจริงเลยไปไปไป เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งก่อนที่ฝนจะตกนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งก่อนนะครับ
ครับแล้วก็ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ผมนะครับ ตอนที่ผมไปเอาเจ้าปลาชะโดตัวนี้ครับผม ลืมเอาปลานิลครับยกใส่บนเรือเพราะผมคล้องเชือกไว้เอามัดไว้ข้างเรือครับเนาะเพราะว่าอาจจะทำให้ปลาชะโดเข้ามาครับแล้วทีนี้ ผมไปปลดปลาชะโดครับผมพายเรือไปทีนี้ผม เอาเขามัดปากแล้วก็เอาไว้ข้างล่างครับแต่ทีนี้น่ะ ผมพายไปน่ะเลยทำให้ เชือกมันขาดหลุด หายไปครับก็เลยไม่ได้ปลานิลตัวใหญ่เลยคุณภรรยาเอ้ย
เออเสียดายเลยนะ
โอ้ ไม่ได้กินปลานิลตัวใหญ่ๆนานนะครับตัวนั้นน่ะตัวแดงๆเลยนะครับ
อืม
โอ้โหเสียดายเลยครับ ก็ได้ปลาชะโดมาตัวนึงครับตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่ผมว่าสัก4 กิโลน่าจะได้นะครับเนาะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวเราลองชั่งดูกันเลยนะครับผม โอ้โห เขียวปีเลยตัวนี้ผมยิงเข้าหัวเต็มเลยนะครับ
อืม
ผมว่าสัก4 กิโลครึ่งนะเอ้า
ลองดูสิ
หรือ
4 โลเท่าไหร่
4.2 กิโลนะครับ ก็ถือว่า
ใหญ่ใช้ได้เลย
ใหญ่อยู่ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุด้วยครับ มันก็จะลำบากหน่อยครับเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็วันนี้ที่ผมยิงนั่นนะครับผมก็เห็น คือเขาเรียกปลาตะโกครับเนาะผมก็เคยเจอครั้งนึงครับตัวครั้งก่อนที่ผมได้ก็รู้สึกว่าจะอยู่มากิโล3หรือกิโลครึ่งเนี่ยแหละ แต่ตัวที่ผมเห็นวันนี้ครับใหญ่กว่าตัววันนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามผลงานของผมและครอบครัวเลยนะครับเนาะ ก็อาจจะทำคลิปห่างๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุเข้าด้วยครับอาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับเนาะคลิปนี้ผมกับคุณภรรยาเราก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาแล้วแบร์หลังทำแดดเดียว
เออ
ไปเคลียร์ปลาเลย